แผนที่
แผนที่อยู่กับมึงไงผู้กอง
บอกกี่ครั้งแล้วอย่าพับแผนที่ ขาดหมดเลย แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าที่ไหนคือจุดหมาย
จ่าหรือผมที่เป็นหัวหน้าทีม
ผู้กองครับ
นี่ หมู่บ้าน นี่ แม่น้ำ นี่จุดที่เรายืนอยู่ เนี่ยตรงนี้แหละ จุดที่เราจะไปลาดตระเวน
แน่ใจแล้วครับผู้กอง
ผมว่ามึงดูให้แน่ใจก่อนครับผู้กอง
นี่แหละที่หมายที่เราจะไป เอาไม่เป็นไร